ถ้าคุณมัวแต่คิดอะโอกาสก็ลอยไปแล้วนะครับ จะบอกว่าเคยรู้สึกใช่ไหมว่าบางคนทำอะไรเร็วแล้วสำเร็จไว หนังสือเล่มนี้คนชนะทำแล้วแก้ คนแพ้มัวแต่คิดไม่ได้ทำหนังสือเล่มนี้เป็นเหมือนเสียงปลุกให้เราเลิกติดกับดักของการคิดแล้วไม่ลงมือ เขาบอกว่า 99.9% ของชีวิตอะเราควบคุมได้ ถ้าเราเริ่มทำแล้วค่อยปรับไม่ใช่แค่คิดแล้วคิดจนล้มเลิกไปซะก่อน หนังสือเล่มนี้ผมว่าเป็นเหมือน handbook ของคนที่เดี๋ยวลองเดี๋ยวล้มแล้วแก้ ไม่ใช่คนกลัวผิดพลาดจนไม่เริ่มเลย คือจะบอกว่าเขามีข้อคิดเด็ดๆหลายเรื่องนะครับ เช่นการสร้าง output ให้ได้ 10,000 ชั่วโมง เพราะว่าการลงมือทำเท่านั้นน่ะที่สร้างความเก่งไม่ใช่ความคิดเลยนะ เอาจริงๆเวลาผ่านไป 20 นาทีก็ลืม 50% ของสิ่งที่อ่าน แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราลงมือทำมันจะฝังอยู่ในหัวมากกว่านะครับเขายกกรณีที่เราหน่วงเวลาเอาไว้อย่างสุดท้ายเลยกับชีวิตทั้งโปรเจกต์หรือไอเดียที่เราไม่กล้าจริงจังพอเอาเข้าจริงอ่ะกลับได้ผลลัพธ์ดีเกินคาดจนคนรอบข้างต้องยอมรับ เล่มนี้เปลี่ยน mindset นะครับจากคิดเยอะเท่ากับปลอดภัยเปลี่ยนเลยเป็นทำเลยแล้วแก้ทีหลังจะบอกว่าเป็นเหมือนกับการมีโค้ชเดินข้างเราให้เราเชื่อว่าล้มได้แค่ลุกแพ้ได้แค่เรียนรู้ หลายคนนะที่ผมเจอก็บอกเหมือนกันนะว่าเล่มนี้อ่านง่ายเล็ก แต่ว่ากินใจเหมือนหนังสือสั้นแต่ว่าลึกทำให้ได้คิดได้ว่าเราติดล็อกตัวเองไว้อย่างไรบ้าง ถ้าเกิดเรายอมรับความผิดพลาดและเริ่มทำอะครับมันก็จะพาเราไปได้ไกลกว่าสิ่งที่เราคิดมากเลย สรุปเลยนะ เล่มนี้ผมว่าเหมาะกับคนที่รู้สึกว่าคิดแล้วไม่ได้ทำจนไม่กล้าทำอยากเปลี่ยนใจให้มันแรงขึ้นเริ่มจากบทเล็กๆครับปรับเรื่องเล็กๆ แล้วมันจะค่อยๆเป็นชีวิตที่เราตั้งใจจริงๆ ผมปักหนังสือเล่มนี้ไว้ให้แล้วนะครับ ถ้าฟังแล้วคิดแล้วก็ซื้อเลย